พื้นที่ 1 ไร่มีกี่งาน พื้นที่ 1 งานมีกี่ตารางวา และพื้นที่ 1 ตารางวา มีกี่ตารางเมตร ถ้าพร้อมแล้ว กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่จะมาแบ่งปันให้ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแบ่งปันความรู้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ พื้นที่ 1 ไร่นะครับ มีกี่งาน กี่ตารางวา และกี่ตารางเมตรนะฮะ โอเคนะครับ ผมกำหนดพื้นที่ 1 ไร่นะครับ 1 ไร่ จะเท่ากับ 4 งาน นะครับ 1 ไร่ จะ เท่ากับ 400 ตารางวานะครับ 1 ไร่ จะ เท่ากับ 1,600 ตารางเมตรนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมาดูพื้นที่ 1 งานนะครับ ว่ามันแบ่งออกมาได้เท่าไหร่กันบ้างนะครับ พื้นที่ 1 งานนะครับ เป็น1/4ของ 1 ไร่นะครับ 1 งาน จะเท่ากับ ตรงนี้เนาะ100 ตารางวานะครับ โอเค 1 งาน 1 งานเนาะจะ เท่ากับ 400 ตาราง เมตรนะครับ พื้นที่ 1 ตารางวานะครับ 1 ตารางวา จะเท่ากับ คือตัวนี้นะครับ 4 ตารางเมตร นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเรียนรู้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่ดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ คลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่อยากให้ผมสอนคลิป การคำนวณเกี่ยวกับอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คำอธิบายกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะจัดทำให้ทุกๆคนกันเลยนะครับโอเคแล้วเราเจอกัน EP ต่อไปครับผม